สวัสดีครับ ผมอู่โชคศิริวัฒน์นะครับ พี่น้องครับ ใครอยากได้รถสวยๆ ราคาถูกๆ สภาพดีๆ มาฟังทางนี้กันเลยนะครับ นี่คือ Rocky เอฟ เอ็กซ์ แซด ตกแต่งภายในเป็น วี พี พร้อมใช้งานนะครับ เราเนี่ยมีติดฟิล์มกรองแสง สภาพสวยๆ ภายในจะเป็น วี พี นะครับ คันนี้ทำสีใหม่ ทั้งคันนะครับ ให้พี่น้องไปใช้งานได้เลยนะครับ ยางดีทุกเส้นนะครับ มาดูรอบๆคันกันเลยนะครับ คันนี้ทำสีใหม่ทั้งคัน เช็คระบบให้พร้อมใช้งานนะครับ เช็คระบบเบรก ระบบไฟ จุดรั่วซึมนะครับ แถมฟรีแบตเตอรี่สองลูกใหม่นะครับ ฟรีนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถได้ที่อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เช็คระบบให้ทดลองดัมก่อนส่งมอบรถนะครับ ทดลองขับนะครับ ให้ลูกค้าพร้อมไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนอีก โปรดติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ